สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มีโอกาสได้ไปฉีดวัคซีนนะคะ ป้องกัน Covid นะคะ เป็นเข็มที่สองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าการไปฉีดวัคซีนมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ เผื่อคนไหนที่ยังไม่ได้ไปฉีดนะคะ จะได้เตรียมตัวนะคะ จะได้ทราบขั้นตอนว่าต้องไปตรงจุดไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาถึงจุดแรกนะคะ ต้อง
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดซักประวัติค่ะ
ไปที่จุดที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีบัตรคิวนะคะ เราก็ไปรับบัตรคิวมาก่อนนะคะ ได้บัตรคิวแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งรอนะคะ ซึ่งวันนี้มาช้านิดนึง เพราะว่าติดสอนออนไลน์สองคาบนะคะ ก็ได้ คิวที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ เราก็รอเรียกนะคะ ไปวัดความดัน วัดน้ำหนักส่วนสูงนะคะ ก็รอที่เต็นท์ ซึ่งภายในเต็นท์เขาก็จะจัดเก้าอี้ให้ไว้นะคะ ก็เว้นระยะห่าง แต่ก็จะไม่มากนะคะ จากนั้นเมื่อถึงคิวเราเราก็มาที่จุดที่สอง จุดที่สองก็จะเป็นการวัดความดันนะคะ ก็จะต้องต่อแถวนะคะ ตามลำดับนะคะที่เรียกนะคะ จากนั้นก็จะมานั่งรอต่อเพื่อที่จะไปซักประวัติที่จุดที่สาม ในจุดนี้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งหมดสี่คนนะคะ เราก็รอเรียกพอถึงคิวของเราเราก็ค่อยเข้าไปซักประวัตินะคะว่าเราแพ้ยาไหมนะคะแล้วก็อาการครั้งที่แล้วที่เราไปฉีดเป็นยังไงบ้างนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาจุดที่สี่ จุดที่สี่จะเป็นการลงทะเบียนรับวัคซีนนะคะ เขาก็จะกรอกเจ้าหน้าที่จะกรอกเข้าระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ว่าเรามารับวัคซีนในวันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมานั่งรอเพื่อที่จะเข้าไป
ไปเลื่อนไป
ห้องข้างในซึ่งเป็นห้องที่เราจะได้ฉีดวัคซีนกันนะคะ วันนี้ก็จะได้ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกานะคะ ก็จะรอนะคะ
มันมีผู้ฉีดสอง
แล้วก็เคลื่อนกันเข้าไปนะคะ เรื่อยๆนะคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ซักประวัติ
อ่ะต่อไปจะเป็นจุดที่ห้า จุดที่ห้าก็จะมีเจ้าหน้าที่สองท่านนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ก็จะสอบถามเราแล้วก็จะแจ้งว่าวันนี้เราจะฉีดวัคซีนอะไร จุดต่อมานะคะจะเป็นจุดที่หกนะคะ เป็นการฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้คุณหมอฉีดนะคะ รู้สึกว่ามือเบามากนะคะ ไม่รู้สึกว่าเจ็บเลยนะคะ แสดงว่าเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านการฉีดยานะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดสุดท้ายนะคะ เราก็จะเอาเอกสารว่าเราฉีดแล้วนะคะ มายื่นแล้วก็นั่งพักสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้น คุณหมอก็จะสอบถามอาการนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ จากนั้นก็จะแนะนำนะคะให้เราเข้าไปที่หมอพร้อมนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ใบรับรองการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มนะคะ สามารถเดินทางอ ออกนอกจังหวัดนะคะ ไปทำธุระได้นะคะ วันนี้ก็มี ประสบการณ์ดีๆ มาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าจะเป็นคลิปอะไรขอให้ติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ